ความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ต้องบอกว่าคนชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่พยายามปรับตัวเข้าหาคนอื่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็ชอบให้ความสัมพันธ์ที่คบหากันนั้นน่ะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ มันมีแต่อะไรที่มันดีๆเท่านั้น เพราะว่าตัวเขาเองนั้นค่อนข้างปรารถนาแต่สิ่งที่ดีๆตลอด นะคะ อยากได้แต่สิ่งดีๆนั่นเอง แล้วก็มีความที่ต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบที่มันแปลกๆใหม่ๆแล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจอยู่เสมอๆ คนรอบข้างที่คบกับชาวราศีมังกร หรือตัวของชาวราศีมังกรเองนั้น ค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ คนรอบข้างมักจะหลงไหลในคารมคมคายของสิ่งที่ชาวราศีมังกรมี นะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่ชอบห่วงหาอาทร ชอบออดชอบอ้อน ชอบแหย่ชอบหยอดเสมอๆ ทำให้เมื่อใครอยู่ใกล้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั้น หลงไหลเคลิบเคลิ้มกันเลยทีเดียวเชียว นะคะ ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเท ต้องการความรักที่บริสุทธิ์ใจ นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบคนง่าย แต่รักคนยาก แต่เวลาที่เขาเปิดใจรับใครแล้วนั้น มักเต็มที่เสมอ แต่สาเหตุที่เขาเปิดรับทุกคนนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่า เขาต้องการเช็คให้ดีว่าในบรรดาสิ่งที่เขาเลือกนั้น ใครตอบโจทย์เขามากที่สุด เพราะตัวของเขาเองไม่ค่อยชอบได้รับการผิดหวัง หรือการหักหลังจากความรัก เอาง่ายๆนะคะ เป็นคนที่คาดหวังเรื่องความรักมาก แล้วก็ถึงขั้นบูชาความรักเลยทีเดียวเชียวนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ไม่ใช่คลิปใดๆทั้งสิ้นอ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละจะคลิปไม่ใช่สิ่งใดๆทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ วันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะแล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะแก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้นแต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลยเพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิดหรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะดังนั้นวันนี้ แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะแก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดียหรือว่าสายฮินดู อันนี้เป็นกำยานสีแดง กลิ่นฟลอร่านะคะ จุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไง เวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆมันกลิ่นผลไม้รวม ย้ำนะคะ แก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะ แก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะ ไม่ได้ขายกำยานไทยนะ ดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอม คนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะ แก๊ปจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ถามว่าบูชาอะไรได้บ้าง สายพระแม่เลยค่ะ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี พระแม่ศรีมหากาลี พระแม่ทุรคา พระแม่สุรสวตีก็ได้นะคะ หรือว่าสุรสวดีก็ได้ พระแม่พระพิฆเนศได้ไหมคะ แก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะ แต่สำหรับแก๊ปใช้ได้จุดละปังมากยันทุกวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลยเดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ เป็น LINE แอดนะ เป็น QR code นะคะ แล้วก็สั่งได้ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละ 60 บาทนะคะ แพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างดี ขอค่าส่ง 50 บาทด้วยนะ นะคะ สามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยกำยานอินเดียแท้นะคะ แบ่งๆกันไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย